สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้สิมาม้างอันกระต๊อบอันนี้ล่ะค่ะเนี่ย ที่เฮาปิดไว้เนาะค่ะเนาะ หิมะสิเข้าไป อันปลิวเข้าไปนะคะ เฮาก็เลยปิดไว้ช่วงหน้า winter เนาะค่ะเนาะ หน้าหิมะ อันนี้แฟนได้ม้างออก แต่ว่าเฮาก็ต้องขนของพวกนี้เนาะค่ะเนาะ ขนออกมาเรียงค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ แต่ว่าเฮาอยากอยู่หม่องงามๆ อยากอยู่นั่งชมวิวสวยๆ เฮาก็ต้อง นี่แหละค่ะ วันอาทิตย์ก็ต้องทำเหมือนกัน ไก่เฮาก็อยู่หม่องนี้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ ไก่เฮาก็อยู่หม่องนี้ เดี๋ยวเฮาสินั่งเล่นอยู่นี่แล้วก็เบิ่งไก่ไปนำเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้เราก็เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเราก็ต้องมาล้างพื้นอีกใหม่เนาะค่ะเนาะ พื้นมันสกปรกค่ะพี่น้อง เป็นตะไคร่น้ำพี่น้อง เป็นตะไคร่น้ำเกาะมัน มีแดดเนาะค่ะเนาะ หน้าหิมะแดดบ่ส่องเลยค่ะ นี่เริ่มมีแดด เฮาก็สิได้อาบแดดกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ของก็ขนมาไว้หม่องนี้ก่อน เดี๋ยวพอเฮาล้างพื้นเสร็จก็ค่อยขนกลับมาเนาะค่ะเนาะ มีแดดแล้วค่ะ พี่น้องขา บ้านเฮามีแดดแล้ว ดีใจจังเลย ล้างพื้นแล้วก็มาจัดโต๊ะจัดไอ้หม่องนั่งเล่นอีหยังซี้ล่ะค่ะเนี่ย แล้วแล้วค่ะ รอแต่อากาศดีๆ มีแดดจักหน่อยก็เลยออกมา อากาศวันนี้อากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าหนาวอยู่ค่ะ ประมาณ 14 องศานี่แหละค่ะพี่น้อง กำลังเขียวแล้วค่ะ ต้นไม้ก็กำลังเขียว ใบกำลังมีใบออกมาเขียวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ เรามีพระด้วย พระค่ะพี่น้อง <laughs> แฟนเอามาซื้อให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสหลายปีแล้วค่ะ ถูกใจมากเลย นี่เจ้าหมีก็มี ของตกแต่งสวนค่ะพี่น้องค่ะ พอได้นั่งเล่นเนาะค่ะเนาะ พอได้หายคิดถึงบ้านเฮา ถ้ามีแดดดีๆ ก็ มันก็สิเขียว ก็สิน่าเบิ่งกว่านี้อยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นพุทรา พุทราเฮาก็เอาออกมาแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาก็หนาวเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้นไม้เมืองไทยเฮา อันนี้บ่ได้ดอกค่ะ ต้องเอาเข้าบ้าน บางเทื่อก็บางปี มันก็อันนี้เด้อค่ะ บางปีมันก็ตาย บางปีมันก็ยัง อันนี้ก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วล่ะค่ะ ดอกพุทราเนี่ย 3-4 ปีนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ต้นกุหลาบก็ยังบ่ทันได้ปลูก เดี๋ยวย้ายเขาออกมาเนาะ ย้ายเขาออกมาไว้เบิ่งก่อนตาย ถ้าเขายังนี่ก็สิสวนเฮาก็สิมีดอกกุหลาบให้เชยชม ถ้ามันแดดออกแม่นบ่คะ แล้วบัดนี้ต้นไม้มันสิเขียวแม่นบ่คะ มันก็น่าเบิ่งกว่านี้อยู่ ต้นไม้มันบ่เขียวเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้มันบ่ทันได้เขียว วิวบ่ทันได้งามปานใดค่ะพี่น้อง เฮาก็จัดไปก่อน พอได้มานั่งอาบแดดตำส้มตำกิน อยู่ในป่านี่ล่ะค่ะ อยู่กลางเขา พี่น้อง ดอกไม้กำลังบาน สวนเฮากำลังสิงามเนาะค่ะเนาะ อากาศเริ่ม ดอกไม้เริ่มบานแล้วค่ะ เดี๋ยวสิเอาดอกไม้สวยๆ งามๆ มาฝากเนาะ คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ